ค่ะ ไทยนิยมครามสวยนะคะ แม่สวยสกลนคร วันนี้ได้ต้อนรับอะไรนะ
เดอะฟาร์มค่ะ เดอะฟาร์มเด้
เดอะฟาร์ม เดอะฟาร์มนะคะ
เดอะฟาร์มมาฮอดร้านคุณแม่นะคะ ที่อยู่สกลนะคะ
เดอะฟาร์ม เดอะฟาร์มอยู่ตรงไหนบอกจุด
เดอะฟาร์มอยู่บ้านหลักเจ็ดตำบลบาฮีอยู่หน้าวัดป่าแสนสุขค่ะมื้อนี้มาพาหมู่มาเที่ยวด้วยค่ะคุณแม่
ครับ เพื่อนต่างประเทศ เพื่อนต่างประเทศ
มาจากเกาหลีค่ะ
มาจากเกาหลีแล้วก็มาซื้อ
เพื่อนคนเกาหลีมาจากสิงคโปร์แล้วก็
ค่ะ
มีเพื่อนที่มาจากกรุงเทพค่ะ
ถ้าสนใจผ้าไทยต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ถ้าใครสนใจผ้าครามนะคะผ้าครามเมืองสกลเท่านะคะ พี่น้องมาเราเด้อนี่เด้อคนละคนละบอสุฟังมีแต่แนวงามๆค่ะ
มีแต่แนวสวยๆ
อันนี้ก็เสื้อคุณพ่อมีแต่แนว
เราไปเราไปดูที่สาวๆต่างประเทศซื้ออะไรกัน
สวย
อันนี้มาจากประเทศอะไรคะนี่
เจมี่
เจมี่โนตมาจากไหน
This one is no, this one
ค่ะ
It's good.
ค่ะ วันนี้คุณแม่ขายโปรโมชั่นอยู่ 500 แล้วหมวกปะเข้ากับกางเกงเลย ค่ะ ชอบไหม
Are you like it?
Very very good. I like it.
Very good. สวยมากเลย
I love it.
เย้อันนี้มาจากสิงคโปร์
อันนี้ก็ Korea เหมือนกันนะคะ มาจากสิงคโปร์นะคะ
มาจากสิงคโปร์
งามค่ะ
ใส่หมวกใส่หมวกปะ
โอ้โห
สวยมากเลย สวยใส่แล้วน่ารัก
ดีมาก
ดีมาก เยี่ยมมาก ไปยืนข้างหลังลูก
ดีมาก
ไปยืนข้างหลังลูก ไปยืนข้างหลังจะได้เห็นชัดๆ ตอนนี้น้องชอบมากเลย อันนี้ก็สวยลูก
มันคับแม่
เฮ้อ
แต่ว่า
แม่ยังใส่ได้เลย
เนี่ยมันคับแต่ว่า
สวยมากเลยนะคะ เป็นงานป่านะคะ
ขอบคุณมาก
น้องบอก
นี่ดู
ทำไมร้านนี้
ดูดิ
ให้หนูเลยไหม300เอาเลย
มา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 น้องปุ๊กมาดูสิ
มันคับมากเลยแม่
ไม่เป็นไรอย่าพูดเยอะ
มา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 ดูก่อน
นี่ อันนี้ก็สวยมากนะคะ
ต้องไปลดหุ่นหนูต้องไป
เห็นไหมคะเหมากันหมดเลยเหมา
คนนี้
เหมาเหมาหมดเลยน่ารักมาก
สามนะคะ
ไปเอาหมวกให้น้องใส่หน่อย
ฮะ
เอาหมวกให้น้องให้ยืมให้ยืม เดอะฟาร์มพ่อเดอะฟาร์มพาไปเที่ยวหน่อยเด้อ
We come to
เดอะฟาร์มบอกพ่อหน่อยเดอะฟาร์มอยู่ไหน
โอ้ยอยู่บ้านหลักเจ็ดค่ะ เดอะฟาร์มอยู่หน้าวัดป่าแสนสุขอยู่พนาค่ะพี่น้อง
ค่ะสุรักเก็ต
หลักเจ็ดค่ะอยู่พนา
ลูกอันนี้ให้ยืมนะ
ให้ยืม
สวยมาก เอาไหมแม่ใส่น้ำเอาเบอร์มาจับนี่
แม่500แถมหมวกไหมอะ
เว้ยวันนี้นะคะ คุณแม่สวยก็ไทยนิยมครามสวยนะคะ อันนี้เป็น
ร้านผ้าครามเรานะคะ ที่สกลนครนะคะ สกลระเบ้อพี่น้องอันนี้มาฮอดสกลระเบ้อนาวีนสกลนคร This shop is
มาลูกมาเข้ามา สวยสวยตัวนี้สวย
อันนี้มาจากสิงคโปร์นะคะ ขอบคุณนะคะ
สวยมาก
สวยงามมากเลย สวยงามมากเลย
งาม
จะได้เห็นกางเกง
Can I take one photo with you guys?
Photo, photo, photo.
Photo, photo. One, two, oh, nice. One, two. เอ๊ะ
จับจับจับ
Thank you.
โอเค เอาตัวนี้ได้
สวยมาก
ตัวนี้ได้
เย้
เออตัวเนี้ยตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ได้ไหมแอน
Too noisy.
เข้ากันโอ้ยโอเคเลย
มา
จะตามเทรนไหมเนี่ยหรืออะไร
สวยงามมากสวยสวยน่ารัก
ก็แฟนของแฟนหุ่น
ดึงลงได้นะลูก หนูดึงลงได้ หนูแก้นี่ออกแล้วดึงลงลุดโลดลง สวยแล้วเราเขาเรียกว่าห้าส่วน
สบายไหมล่ะป้าแอนล่ะสบายไหมล่ะ
สบาย
สบายมาก
อันนี้คุณโอเคไหมเนี่ยคุณใส่ได้ไหมเนี่ยทำไมมันดูตูนๆเนี่ยทำไมมันดูตูนๆเนี่ย
ติดนิดหน่อย
ก็จะลดหุ่นเนี่ยถ้าจะเอา
ได้ได้เอาเลยสวย
แต่ว่าหนูไม่รู้ไงว่าหนูก็พับติดกระโชก
ไม่ ไอ้นี่โอเคอยู่แต่มันเห็นอันเนี้ยตูน
มัน
นูนไง
บอ
This one also
น่ารักน่ารักมันสวยมัน
รู้สึกจะนูนนะ
มันนูนใช่มันรัด
like very
จ้ะ
แต่ว่าถ้า
สบายป่ะ
มันเซ็กซี่เอาตัวนี้ลูกมันเซ็กซี่หนูต้องเป็นคนเซ็กซี่อ่ะตัวเล็กตัวเล็กมานี่
สั่งไม่ได้
ตัวเล็ก
ให้มันตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กไปไหนแล้ว
แม่
ค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็ได้ต้อนวันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยนะคะ ก็ได้ต้อนรับแขกต่างประเทศนะคะ มาซื้อกางเกงปะชอบมาก คุณแม่ก็ไม่ได้ขายแพงนะคะ ขายให้ตัวละ500 บาทเหมากันคนละตัว2ตัว3ตัวเลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยสวยๆเลยนะคะหมวกปะนะคะหมวกปะ หมวกปะแม่ก็ขายให้400
라지로?
ไอ้ยาไอ้เดี๋ยวพิง
เอา
She want to order this one more bigger.
เดี๋ ยวพิงจะกลับมาอีก ไอ้วัดไซส์เราหน่อยแล้วไอ้เดี๋ยว พิงจะกลับมาเอา
Yeah, she want to like big.
เอาตัวไหน
เราอยากได้ดีไซน์แบบนี้แม่
มันหายากเลย
แบบนี้ ไม่เดี๋ยวพิงจะไอ้ให้แม่ทำให้แล้วเดี๋ยวพิงจะกลับมาเอา
โอเค
ตอนไหนก็ได้
ถ้ามันมีเขาทำให้
จ้ะ
เพราะว่าตัวนี้มันเรามาหาซื้อเสื้อเอี่ยมแล้วก็
บอกว่าไอ้ วัดขนาดนี้
ได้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 
Next time when I come, if she have it, I
ขอเชือกวัดเผือก ขอเชือกวัดมาลูก ขอเชือกวัดจ้ะที่น้องเพิ่นอยากได้อีกเพิ่มอีก
แม่เป็น
กางเกงปะ
โทรศัพท์แล้วนะ
จ้ะโอเค ตัวเล็กเลือกเลยนะ ถูกมาก ถูกมากเลือกเลย สีขาวเด้อเผือก เอาสีขาวให้น้องเพิ่นดู สวย
อ๋ออยากได้แบบผ่าแม่
อ๋ออยากได้แบบผ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บ